สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอา พระ สมเด็จวัดระฆัง บล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์นะครับ เป็นพระที่ มีมวลสาร ที่ขาว แล้วก็ดู เหมือนจะ มีร่องรอย การ แช่น้ำมานะครับ ซึ่งพระที่มีลักษณะร่องรอย เหมือนลักษณะน้ำเซาะน้ำแงะน้ำกิน อย่างนี้พ่อใหญ่มหาเป็นคนแรกนะครับที่ เรียกว่า องค์แช่น้ำมนต์นะ ตั้งฉายาให้ท่านว่าองค์แช่น้ำมนต์ ซึ่งก็มีเพื่อนสมาชิกครูบาอาจารย์หลายท่านนำไปต่อยอดแล้วก็พูด คำที่พ่อใหญ่มหาบอกมาเมื่อกี้ว่าองค์แช่น้ำมนต์นะครับ ก็มีเรื่องเล่านะครับไม่ใช่ว่าพ่อใหญ่มหาพูดไม่มีหลักฐานอ้างอิง มีครั้งหนึ่งนะใน ปี 2416 เจ้าบุคคลสมเด็จเรานี่มรณภาพในปี 2415 ใช่ไหมครับหลังจากนั้นมาไม่ถึงปีเกิดอหิวาตกโรคขึ้น หรือปีระกาหาใหญ่นะในสมัยนั้น ปี 2416 นะ ชาวพระนครชาวฝั่งธนเนี่ยคนที่ไม่มีอัดก็ตายกันเยอะ ไปดูภาพเก่าๆได้นะครับ ภาพเก่าๆที่วัดสแกหรือวัดสะเกตวัดภูเขาทองในปัจจุบันเนี่ย นำซากศพไปโยนทิ้งริมขอบ ฐาน ริมคลอง แล้วก็ ตีนเขาเนี่ยโอ้โหอีแลกอีกามารอ เจาะกินจิกกินซากศพเลยนะ ไปดูภาพเก่าๆได้นะ เป็นแบบนั้นแหละ ฝั่งธน ก็ ตายกันเยอะนะในสมัยนั้น วันหนึ่งนะชาวบ้านฝันเห็นหลวงตาแก่ๆใส่จีวรคร่ำคร่านะ มาบอกว่าให้เอาพระสมเด็จที่ให้ไปเนี่ยพระที่ให้ไปเนี่ย มาแช่น้ำเอามาดื่มเอามากินเอามาชโลมร่างกาย จะได้หาย ว่าอย่างนั้นนะ ชาวบ้านเขาก็ คิดว่าคงเป็นสมเด็จเรานี่แหละก็เลยเอามาแช่น้ำมนต์ดื่มกินกันก็หายนะเรียกว่าหายจากโรคหา ถ้าเปรียบปัจจุบันก็คงจะคล้ายๆกับโควิดนะโควิดบ้านเรายุคแรกๆปี 2561 ปลายปี 61 ย่างเข้า 62 เนี่ย คลัสเตอร์แรกก็ตายกันรักษากัน ไม่หายก็ตายนะรักษาไม่ทันก็ตายนะในสมัยนั้น นะครับ เรียกว่า ในสมัยนั้นชาวบ้านเขาก็นิมนต์นำพระออกมาแช่น้ำดื่มกินฝนทำยาเพราะว่ามีสรรพคุณเป็นยาด้วยนะ หอยเนี่ย คนโบราณก็เอาหอยมาต้ม มาเผา เป็นปูนเคี้ยวหมากก็มี ปูนเคี้ยวหมากก็มาจากปูนเปลือกหอยนี่แหละครับนะ พ่อมหาก็เล่าไว้เยอะพอสมควรในช่องมหาส่องพระบ้านเนี่ยท่านมีโอกาสมีเวลาก็ลองเข้าไป search ดูกันนะ หลวงศิษย์เนี่ยมันดังเอาเมื่อเกือบ10 กว่าปีให้หลังนี่เองเมื่อองค์เจ้าคุณเที่ยงนะ เราเห็นใช่ไหมครับเราทราบ มาหรือเราคงผ่านตามาบ้างแหละองค์เจ้าคุณเที่ยง search ดูได้ในเน็ตก็ยังมีอยู่นะ นั่นแหละครับ ยังมีให้เราศึกษาเป็นแบบอย่าง เมื่อองค์เจ้าคุณเที่ยงมาดัง มานำทาง พวกชาวบ้านร้านตลาดพวกเราก็พลอยได้อานิสงส์ไปด้วยนะ เพราะคนรู้จักเยอะสมัยก่อนคนไม่รู้จักนะองค์หลวงศิษย์เนี่ยรู้แต่องค์หลวง วิจารณ์เจรนัยหรือแม้กระทั่งองค์หลวงวิจิตรก็ช่างเถอะนะ ก็ไม่มีใครรู้จักมารู้จักพร้อมกับองค์หลวงศิษย์นี่แหละหลังจากองค์เจ้าคุณเที่ยง องค์เจ้าคุณเที่ยงนี่ก็เป็นองค์บล็อกพิมพ์ขององค์หลวงศิษย์นี่แหละครับแต่ว่าเจ้าคุณเที่ยงท่านเป็นพระเถระผู้ใหญ่อดีตเจ้าวัดวัดระฆัง อดีตเจ้าคณะภาค 11นะ ท่านเป็น พระราชาคณะ อดีตเจ้าวัดวัดระฆังท่านรู้ท่านเห็นท่านทราบประวัติท่านเก็บสะสมไว้เยอะ ท่านนำเอามา เรียกว่าประมูลพระเพื่อที่จะสร้าง ศาลาปริยัติ สร้างโรงเรียนในเขตคณะสงฆ์ภาค 11ท่านก็นำพระสมเด็จที่ท่านมีมาประมูล นั่นแหละเราจึงได้เห็นได้ทราบอานิสงส์ พระสมเด็จองค์หลวงศิษย์ นะ มีหลายบล็อกพิมพ์นะเพื่อนสมาชิกแต่ว่าช่วงนี้ เราก็อาจจะงงว่าทำไมพวกเซียนพวกขายพระสายพาณิชย์ก็ไม่นิยมซื้อ เช่าหาพระสมเด็จ องค์หลวงศิษย์ก็ซื้อก็เที่ยวหา ก็มีนะเพื่อนสมาชิกแต่ว่าน้อย เขาจะรับซื้อรับเช่าเฉพาะ สมเด็จวัดระฆัง ที่เป็นองค์หลวงศิษย์ที่มี เส้นผ้าทิพย์ตรงนี้นะเพื่อนสมาชิก ถึงใครไม่มีบล็อกพิมพ์อื่นลักษณะอื่นก็เป็นพระแท้นะ เนี่ยที่เขานิยมซื้อกันน่ะที่บอกเมื่อกี้ที่เขานิยมซื้อกันน่ะนะถ้าหากว่าเป็นบล็อกพิมพ์ของ องค์หลวงศิษย์นะ ที่เขานิยมซื้อกันก็ที่มีเส้นผ้าทิพย์ตรงนี้ องค์หลวงศิษย์บล็อกพิมพ์ไหนแม่พิมพ์ไหน ที่ไม่มีเส้นผ้าทิพย์อย่างเงี้ยเขาจะไม่ซื้อนะเห็นไหมครับนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดยังไง นะครับ ที่มีเส้นผ้าทิพย์เลือนลางบางๆอย่างองค์เนี้ยเป็นองค์แช่น้ำมนต์ ผิวพระจึงชำรุดไปเยอะนะองค์เนี้ย นะถ้าหากว่า สมบูรณ์เนี่ยองค์ไหนที่มีเส้นผ้าทิพย์ตรงเนี้ยนะ เขาจะซื้อเขาจะรับเช่านั่นเองนะที่พ่อใหญ่มหาทราบจากครูบาอาจารย์ในสมาคมมานะ แต่ ถ้าใครมีก็ไม่ต้องนะไม่ต้องเอาไปปล่อย ไม่ต้องเอาไปขายหรอกครับเอาง่ายๆภาษาชาวบ้านเรา โอ้โหมีพระสมเด็จแท้สักองค์มันเป็นเรื่องยากนะ เรื่องยากเลยทีเดียว ไม่ต้องเอาไปขายนะเก็บไว้นะครับเก็บไว้อยู่กับตัวเรา นะเมื่อสิ้นเราไปแล้วนะเราตายเอาง่ายๆเราตายไปแล้วเนี่ย ลูกหลานใครจะมาเจอใครจะมานำไปก็ช่างเขานะแต่เรามีชีวิตอยู่เราก็ รักษาท่านไว้นะ คนเราเนี่ย อายุไม่ยืนหรอกครับ60 ปีนี่โอ้โหนิดเดียว1 วินาทีของเทวดานะ60 ปีของมนุษย์นี่1 วินาทีของเทวดาชั้นจาตุมนี่เอง ไม่ได้เยอะนะยังไม่ถึง1 นาทีของเทวดานะ เพื่อนสมาชิกดังนั้นนี่เรามนุษย์ อายุนี่น้อยนะน้อยนัก เพียงเหมือนพยับแดดนะ แดด เมฆลอยมาบังแดดแล้วก็หายไปในแป๊บเดียวนะนั่นแหละพยับแดด อายุมนุษย์เราสั้นแค่นั้นแหละนะ อยู่ๆท่านมีสมเด็จแท้เนี่ย แล้วรู้ได้ยังไงพระยมหาว่าสมเด็จที่คอเป็นสมเด็จแท้ อันนี้ก็ยากนะอยู่ที่องค์ความรู้ท่านสุตตมยปัญญามาเยอะจิตตมยปัญญามาแยะนี่ ภาวนามยปัญญาก็มีบ้างเป็นครั้งคราวนี่ท่านจะรู้เองนะ ดังนั้นถ้าหากว่าท่านชอบท่านก็อย่าขี้เกียจนะมันศึกษาหาความรู้ นี่คือด้านหน้าองค์ หลวงศิษย์นะ เห็นไหมครับ ท่านก็จะบิดเบี้ยวบ้างเล็กน้อยองค์นี้เนื่องจากแช่น้ำมานะการเวลาก็เป็นร้อยปีนี่ดูด้านหลังนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ดูด้านหลัง สนิมน้ำสนิมเหล็กเกิดขึ้นนะนี่ด้านหลังนะ องค์แช่น้ำมนต์นะเดี๋ยวเรามาดูกันแบบ ใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะ ให้เพื่อนๆได้เห็น ดูกล้องขยายเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ดูใกล้ๆสีสันวรรณะท่านก็จะออกมาอีกแบบหนึ่งนะครับ พระสมเด็จแท้นี่เรา ถ้าเรามีสักหนึ่งองค์เนี่ย เวลาเราขึ้นคอเวลาเราสัมผัสมันรู้สึกพลังได้นะเพื่อนสมาชิกถึงแม้ว่าเราอาจจะ ไม่ได้มีพลังสัมผัสอะไรหรอกแต่ว่าเราไหว้พระสวดมนต์ เรามีสมเด็จแท้เนี่ยมันมีความรู้สึกพลังบางอย่างบอกไม่ถูกนะ เพื่อนสมาชิกได้ยินพ่อใหญ่มหาพูดอย่างนี้ท่านก็คงคิดเหมือนกันนะ เนี่ยเราเห็นเม็ดนี้ไหมครับนี่คือเรียกว่าเป็นเม็ดพระธาตุนะเนี่ย เป็นหินเลยนะ องค์นี้ดูดีๆเป็นหินอ่อนเลยนะเพื่อนๆนี่ ที่เขาว่าสมเด็จวัดระฆังดูเสียนเนี่ยหรือว่าดูหน้าเนี่ยเหมือนหัวตั๊กแตนก็นี่แหละครับเนี่ยเห็นไหมครับเหมือนหัวตั๊กแตนเลยเหมือนหยดน้ำนะ ถ้าเป็นภาษาเราเหมือนหยดน้ำเนี่ย เห็นไหมครับ ดำๆเนี่ยคือเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะครับ นี่ก้อนผงพุทธคุณ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆกันเลยนะครับ ดูใกล้ๆนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ดูความงาม เรียกว่าเม็ดพระธาตุนะ ภาษาเราเรียกเม็ดพระธาตุ ภาษาวิทยาศาสตร์เราหินศิลาธิคุณนะครับเนี่ย คราบแคลไซต์ เนี่ยสนิมน้ำสนิมเหล็กอย่างเงี้ยท่านเกิดขึ้น ทั่วองค์พระเลยนะ ดูผิวของท่านนะ เนี่ยน้ำกัด น้ำกัดน้ำเซาะเนี่ยน้ำกัดน้ำเซาะน้ำแงะน้ำกินเนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้นะ เพื่อนสมาชิกดูนะ เห็นไหมครับนี่ความงามของท่านเนี่ย เป็นตะปุ่มตะบำเกิดขึ้นเลยนะครับเนี่ย เป็นพระแท้ที่ คลาสสิกมากนะเพื่อนสมาชิกนี่ ความงาม เห็นไหมครับนี่ความงามที่เกิดขึ้นนี่ หาดูหาชมยากนะ องค์แช่น้ำมนต์ เราก็จะเห็น เม็ดเหล็กไหลเพชรดำนี่2 เม็ดแล้วนะครับ องค์นี้ นี่คือฐาน เห็นไหมครับฐานหมอนรองสิงห์ ที่เราเห็นฝ้าขาวๆนี่คือ คราบแคลไซต์นะเพื่อนสมาชิกเนี่ย นี่คือคราบแคลไซต์ที่เราเห็นเนี่ย เป็นฝ้าขาวๆนี่เม็ดแดง พระซุ้มกอกำแพงนะครับ มีกูแล้วมึงไม่จนที่ท่านว่านะครับ เนื้อนี่ใสเป็นหินนะ เหมือนหินอ่อนแหละครับนี่ใส สมัยก่อนครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่าฟองเต้าหู้เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย เหมือนจริงๆนะครับเหมือนฟองเต้าหู้จริงนี่ขึ้น เห็นไหมครับเกาะคลุม เนี่ยเป็นธรรมชาติ อย่างเงี้ยเนี่ยมาขัดมาถูมาแช่น้ำ ก็ไม่หลุดนะครับเพราะว่าท่านพองขึ้นมาจากด้านใน ท่านพองขึ้นมาจากด้านในนะครับ มาดูด้านหลัง ด้านหลังนี่ชัดเลยนะครับนี่คือเม็ดแดงนะครับ นี่คือเม็ดแดงนี่คือเม็ดเหล็กไหลไพดำ ก้อนผงพุทธคุณ นี่คือหินนะครับเป็นหินไปแล้วนะครับเม็ดนี้ นี่แหละครับ หินศิลาธิคุณนะครับเม็ดพระธาตุเลยครับนี่ก็เม็ดแดงเห็นไหมครับนี่เม็ดแดง เม็ดดำ ดูด้านข้างก็ปริแยกเห็นไหมเพื่อนๆนี่ปริแยก เม็ดแดงเม็ดดำ เราเห็นเม็ดนี่ไหมครับเรียกว่า เหล็กไหลไพดำนี่2 เม็ดเลยนะครับ เนี่ย2 เม็ดติดกันเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย คลาสสิกมากนะ นี่ก็เม็ดพระธาตุเห็นไหมครับเนี่ย ใสเป็นแก้วเลยนะเนี่ยเม็ดเหล็กไหลไพดำ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูเม็ดนี้นะ อันนี้เป็นหินนะครับ เม็ดพระธาตุนะครับเนี่ย เป็นแผ่นเลยนะเพื่อนสมาชิก เป็นแผ่นเลย งามมากนะครับองค์เนี้ย คลาสสิกมาก เม็ดแดงเม็ดดำครบนะองค์นี้เพื่อนสมาชิก เม็ดแดงเม็ดดำครบเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับ นี่เราเห็นร่องรอยการแตกใช่ไหมครับนี่ ร่องรอยการแตกอย่างนี้เรียกว่า บ่อน้ำตา งดงามนะครับ หาดูหาชมยากนะพระโบราณโบราณอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่เม็ดเหล็กไหลไฟดำนะครับมีทุกจุดนะ ไม่เม็ดเล็กก็เม็ดใหญ่นะ มวลสารที่มึงมี ส่วนสารที่บังคับนะเรียกว่ามวลสารที่พึงมีมวลสารบังคับ ก็ต้องมีไม่มากก็น้อยนะ เราดูด้านข้างดูขอบข้างทุกจุดนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ โบราณท่านว่าแคลไซต์อนาคอนไนต์นะครับนี่ หรือว่าฟองเต้าหู้นี่อันนี้คือเม็ดพระธาตุนะ ขึ้นสวยงามมากเลยเป็นหินเลยนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ เพื่อนสมาชิกดู แล้วก็ เรา เก็บสะสม ตามตำรานะครับ เราไปเจอพระดี พระบ้านๆอย่างเงี้ยเราอย่าปล่อยให้หลุดมือนะเพื่อนสมาชิก เพียงแค่ว่าเราต้องมีองค์ความรู้นี่เห็นไหมครับก้อนมวลสารเนี่ยเป็น เม็ดๆเป็นก้อนๆเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเป็นไตๆนะครับนี่ เพื่อนสมาชิกดูแล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ